Let me get it for you.
เปิดด้วยคลิปนี้นะคะคุณผู้ชมบอกเลยว่าสุดยอดมากนะคะ สวยมากๆจริงๆนะคะเจ้าของคลิปจาก TikTok นะคะคุณผู้ชมได้ทำรูปนะคะที่ใช้รูบิกหนึ่งร้อยยี่สิบ ลูกนะคะเพื่อทำเป็นรูปแบมแบม ที่เห็นแล้วอดชื่นชมไม่ได้จริงๆนะคะเพราะว่าสุดยอดมากนะคะไม่มีที่ติเลยจริงๆนะคะและล่าสุดเนี่ยแบมแบมก็เห็นคลิปนี้แล้วด้วยนะคะและน้องก็กดถูกใจนะคะคุณผู้ชมโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันเลยดีกว่าจ้า ไปต่อกับแจ็คสันหวังนะคะวันนี้พี่แจ็คมาอัพ Twitter นะคะซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่านะคะพักผ่อนเรียบร้อยแล้วเขียนเพลงเสร็จสองเพลงแล้วปวดฟันด้วยครับไม่รู้เป็นอะไรครั้งแรกในชีวิตเลยเริ่มทำงานแล้วครับ panthepack ปีนี้ใกล้จะเสร็จแล้วครับหวังว่าทุกคนจะรู้สึกถึงสิ่งที่ผมอยากจะสื่อออกไปความคิดของผมตอนนี้กำลังเตรียมอัลบั้มครับปีหน้าจะมีออกสองอัลบั้มเลยอัลบั้มหนึ่งเดิมทีจะปล่อยปีนี้ปีหน้าปล่อยอัลบั้มเดี่ยวสองอัลบั้มถึงเวลาเจอกันนะครับตอนนี้กำลังเตรียมบินก็ฝากผลงานของแจ็คสันด้วยนะคะกับ panthepack นะคะเพลง Too Many นะคะปล่อย เอ็ม วี ออกมาแล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถรับชมได้ทาง YouTube Channel ทีมหวังค่ะ และขอให้แจ็คสันหวังนะคะหายปวดฟันเร็วๆและก็พักผ่อนเยอะๆค่ะ